สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อเมซอนนะคะเท่ากับจะเดินทางไปงานค่ะ แต่ว่าขอแวะเติมพลังก่อนนะคะ ชาไทยเหมือนเดิมค่ะ ชาไทยหวานน้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะเข้าเซเว่นค่ะ เพื่อจะไปซื้อน้ำเครื่องดื่มค่ะ ไปไว้ในเต็นท์เรานะคะ เพราะว่ามันงานกรุงเทพมันต้องเตรียมไว้ค่ะ เพราะว่ามันฟ้าวบ่มีบ่มีผู้ใดสิออกไปซื้อให้เราเดะค่ะ เพราะว่าแต่ละแผนกก็ต้องฟ้าวนะคะ เดี๋ยวเรารอเราได้คิวหกสิบเอ็ดค่ะ เราสั่งชาไทยหวานน้อย หวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไป แล้วก็ Quaffle original นะคะหนึ่ง แล้วก็ซื้อกล้วยทอดค่ะ แล้วก็จะมี
เสร็จแล้วไป
ไปเลย
ค่ะมันบ่เนี่ย
แม่แคปรูปให้หลานได้ไหมแคปยามหลานสิเสยแคปเอาได้เด้
มันมันบ่
มันบ่มียามเสยเดะ
แหมันเป็นเป็นมันก็เป็นสีแหล่
แม่มันคือหัวหยองแท้
ๆบ่ได้มัดผม
มื้อนี้งานเราอยู่ไสแม่
สัตหีบอยู่ตลาด
อีกสิบสิบ
แยกแยกแยก
สิบสองโลก็ฮอดนะคะ แต่ว่าพอพอแวะปั๊มแวะปั๊มบ่ไหวแล้วอยากกินชาไทยแรง
ไม่ต้องซื้อหยังเครื่องอาบน้ำพร้อมเด้อนี่
ได้แล้วของหนู
อ๋อก็ไปเฮ็ดออกยากค่ะ
ได้แล้วค่ะเราจะไปเซเว่น
เอาแล้ว อากาศสิครึ้มๆเนาะมื้อนี้เนาะฟ้าเนาะ
แบบเพิ่นสิว่า อ้าวทำไมกินน้ำเย็น ทำไม ทำไมถึงซื้อแพงจัง มัน มันแซ่บแหมค่ะ เราก็ต้องเติมพลังไว้ก่อนนะคะ
บ่หนาวปานใดแล้ว
แต่หนูบ่ได้กินซุมื้อเดะ
อากาศสิครึ้มๆมาเป็นน่ะ
ไม่ได้กินทุกวันนะคะ แต่ว่าก็กินอยู่เพราะว่า
คือฝนสิตกเนาะนั่น
เห็นหมวกอะไรอยากไปเที่ยวทะเล
โอ้ยหมอกตกลง
วันหยุด โอ้ เราก็บ่หยุดเนาะ
อืม
อ้ายหยุดเราบ่ได้หยุดเดะ เอาเสื้อออกนอก
<laughs>
<laughs> คือคนขี้แล้ว
อืมกางเกงสีนั่นตกใส่บักหลาย
เปื้อนเดะนี่
บ่อันถ้าเขาปั่นแล้วมันตกเขาปั่นร่วมไหมป้า สีไม่ได้ตกใส่ คนซักมันยังไปปั่น ไปปั่นให้งานต่อ
ตัดสีไหม
เอามีรอยอีพอน้ำขวดนึงนะ โอ้ยหนาวเขามากก็ได้ มามาเอาของที่จะเอาก่อน
เอ็มร้อย
นี่เป๊ปซี่นี่ เป๊ปซี่ขวดนี่ขวดนี่ก็พอแล้วนี่ นี่จะเป๊ปซี่เลยเก็บทอง
น้ำแข็งล่ะ
น้ำแข็งกระถุงนึงก็ ซื้อไปเลยไม่ต้องไปหาซื้อยากนู่น
ป่ะ
แต่ญี่ปุ่นน่าจะมีไหมอ่ะเอาปะเอาปะ
เอาเอาเอา เราก็เห็น
นี่ถ้าว่าเด้อ แม่ แล้วเข้าไปก่อนแม่นะ ที่จะสุกยากผมไม่แข็งแห้งเลย น่าจะเก็บยากด้วยนั่นแหละ น้ำแข็งค่ะ อ่ะแต่ละคน ดูดีๆ
นี่คือ โอ้ ผมแหม <laughs> ทำไมคุณโทรมจังเลยคะ
รถสิบห้าบาท
เราจะออกไป
จะเอาได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ อุ๊ย ชั่งน้ำหนักดีกว่า เราจะออกไปชั่งน้ำนะคะ มีบ่บาทหนึ่ง
ชั่งน้ำหนักอีกแล้ว ห้าสิบหก
บ่แม่น ห้าสิบสองไป
โอ้ยบ่แม่นดอก
ถือ
เดี๋ยว ต้องว่างก่อน
แน่แล้วมันสิฮอดเวลาก่อน
เอาเวลาก็บ่เป็นหยังให้งานหัว ไม่เป็นอะไร อืม นะ แล้วก็
อันนี้บ่มีหยังเด้อล่ะถอดเกิบเด้อมันสิหนักเกิบ
เออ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  เรียกว่าห้าสิบห้าขึ้นเนาะ ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า เอามา
ห้าสิบสามจุดสี่ค่ะ ลดอยู่เด้เนาะ ลดบ่
มันต้องเหลือห้าสิบสอง ตะกี้มันสิห้าสิบสอง
อีกนิดเดียวก็ห้าสิบสองแล้ว
ตัวอีกนิดเดียวโลกกลัว
มีอะไรที่เขาไปนะจ๊ะ
ปึ๊บ เดินทางต่อนะคะ เติม พลังซื้อของเตรียมไปหนางานนะคะ อันนี้มาน้ำแข็งใส่กระติกก่อน ยิบ
เราจะเดินทางต่อนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันหน้างานนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดในเต็นท์ของเราคือเก่าละค่ะ อย่าลืมมาเข้ามาให้กำลังใจน้องฟ้าด้วยค่ะ บ๊ายบาย